ชาวบ้านร่ำลือต้นตะเคียนอยากขึ้นจากน้ำ นิมิตเป็นคนหาปลาโผล่ให้เห็น แห่ขอโชคลาภ สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารมาฝากแฟนๆคอหวยกันนะคะ สำหรับวันที่ 23 เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีชาวบ้านร่ำลือกันว่า บริเวณสะพานข้ามแควหนุมาน ระหว่างด้านหลังมูลนิธิสัจพุทธธรรมแห่งประเทศไทยกับวัดพระยาธรรม เขตเทศบาลตำบลกบิน อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ที่ผ่านมามักจะมีขอนไม้ลอยมาช่วงน้ำท่วมและมาจมอยู่บริเวณดังกล่าว ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่ ก่อนที่จะนำไปไว้ที่วัดพระยาธรรมและให้โชคจนเป็นที่ฮือฮา ซึ่งวันนี้มีผู้คนขับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่ผ่านไปมาบริเวณสะพานข้ามแควหนุมาน มักจะมองลงไปในน้ำ บางคนเห็นขอนไม้ที่จมอยู่ในน้ำโผล่ขึ้นมา เห็นเป็นรูปร่างคนนั่งอยู่บนขอนไม้นึกว่าคนมาหาปลาและงมหอย พอวนรถกลับมาดูเห็นว่าเป็นขอนไม้ธรรมดา จนเป็นที่ฮือฮาว่าเป็นต้นตะเคียนจมอยู่ในน้ำ ทางคณะกรรมการของมูลนิธิสัจจะจึงนำรถเครนยกขึ้นมา ชาวบ้านพอทราบข่าวต่างเดินทางมาหาตัวเลขและขอโชคลาภ พร้อมนำชุดไทยมาถวาย บางคนถ่ายทะเบียนรถเครนและที่บรรทุกมา ส่วนทะเบียนรถเครนคือ 07 1457 ปราจีนบุรี ทะเบียนรถบรรทุกต้นตะเคียน 70 0621 ปราจีนบุรี ชาวบ้านชุมชนตลาดเก่ากล่าวว่า ก่อนหน้านี้ลูกสาวได้ขี่รถไปซื้อของที่ตลาดหน้าแพนมองลงไปที่สะพานข้ามแควหนุมาน เห็นรูปร่างคนนั่งอยู่ตรงที่พบขอนไม้ คิดว่าเป็นคนหาปลาและงมหอย พอกลับมาและมองลงไปเห็นเป็นขอนไม้ ทั้งก่อนหน้ามีคนฝันว่าแม่ตะเคียนอยากขึ้นจากน้ำ พร้อมบอกให้ซื้อเลข 56 ถ้าถูกขอก๋วยจั๊บกินถ้วยเดียว หัวหน้าหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสัจจะแจ้งว่าขอนไม้ดังกล่าวไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไร เห็นขวางน้ำไหลที่ใต้สะพานข้ามแควหนุมาน กลัวหน้าน้ำมาจะมีผักตบลอยมาติด จึงนำขอนไม้ขึ้นจากน้ำดังกล่าว ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ